รีวิวข้อคิด 3 ข้อที่หนังสือ 2 เล่มนี้มีเหมือนกันเลยนะ ข้อแรกก็คือการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีนะคะ หลายๆคนเนี่ยพอพูดถึงเรื่องของการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของการสร้าง connection หรือเปล่า หรือว่าเป็นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วครูเกรซอยากจะบอกเรื่องเหล่านี้ว่าการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับใครก็แล้วแต่นะคะ คุณให้คุณเริ่มจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในใจตัวเองก่อนนะคะ ถ้าเรารู้สึกมั่นคงภายในใจตัวเองนะคะ ทุกๆอย่างที่เราแสดงออกไปกับคนอื่นนะคะ เราก็จะมีความเมตตามากขึ้น มันจะสามารถทำให้เราอะค่ะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตากับคนอื่นได้มากขึ้นนั่นเองนะ ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าคุณพยายามอย่างมากที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่น โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้รู้จักตัวตนภายในของตัวเองนะคะ มันเป็นการกระทำแค่เปลือกนอกนะคะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถมั่นคงในตัวเองได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าคุณกำลังเดินทางไหนนะคะ รักษาระดับพลังงานในตัวเองไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำตามเป้าหมาย ถ้าเผื่อว่ามีใครสักคนหนึ่งที่คุณอยากให้เขายอมรับ ไม่ยอมรับ หรือคุณพยายามสร้างความสัมพันธ์ใดๆกับใครบางคนอยู่แล้วเขาเกิดไม่ยอมรับคุณขึ้นมา มันจะทำให้ความรู้สึกภายในใจของคุณนะคะ พังครืนลงไป และคุณก็จะไม่สามารถที่จะเดินตามเป้าหมายของคุณต่อไปได้ ดังนั้นข้อแรกนะคะ นอกจากคุณจะสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นๆนะคะ คุณจะต้องมั่นคงภายในใจของตัวเอง เพื่อให้ความสัมพันธ์เหล่านั้นนะคะ ไม่เป็นสิ่งที่จอมปลอมนะคะ สร้างความสัมพันธ์ด้วยความจริงใจดีที่สุดค่ะ ข้อที่2นะคะ หนังสือ2เล่มนี้พูดตรงกันเลยว่า ถ้าคุณอยากที่จะก้าวหน้าในชีวิตนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณจะต้องมีโค้ชมีครูนะคะ มีไกด์มี mentor นะคะ เขาใช้คำว่า mentor นะคะ นั่นก็คือคนที่สามารถไกด์ให้คุณได้ว่าไปทางไหน สมมุติว่าคุณทำธุรกิจนะคะ แล้วคุณเพิ่งเริ่ม คุณยังไม่เก่งกาจสามารถมากมายนะคะ หรือมี connection ไม่มากพอ คุณจะต้องมีครูที่คอยแนะทางให้คุณ หรือแม้กระทั่งคุณอยากที่จะก้าวหน้าในด้านใดก็แล้วแต่นะคะ คุณเนี่ยบางคนหาความรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ทำไปแบบไม่มีคนมาไกด์ให้ เวลาที่ไม่มีคนมาไกด์ให้เนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยทำให้เราคิดเองโดยเฉพาะนะ เรื่องการตลาดนะคะ บางทีอ่ะการที่เราคิดเองนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะคะ จากครูเองนะคะ ก็คือถ้าบางอย่างที่เราคิดเองแล้วมันไม่ work นะคะ ถ้าเราไม่มีครูนะคะ หรือว่ามีโค้ชมีไกด์มามี mentor มาคอยแนะนำให้เราอะบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่า work มันอาจจะไม่ work ก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีประสบการณ์นะคะ เขาจะรู้ทันทีว่าอะไรที่ทำแล้ว work อะไรที่ทำแล้วไม่ work อะไรที่ควรจะเปลี่ยนบางครั้ง แม้กระทั่งชื่อแบรนด์ แม้กระทั่งชื่อตัวตน ไม่ว่าจะเป็น personal branding หรือว่าแบรนด์สินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะให้มีความชัดเจนหรือว่ามีความก้าวหน้ามากขึ้นในบางจุดนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยการมีโค้ชมีครูมี mentor เนี่ยนอกจากจะทำให้เรารู้จุดแข็งของเราแล้วนะคะ เขายังสามารถบอกเราได้ว่าอะไรที่มัน work และอะไรที่เราสามารถเรียนรู้จากคนที่ล้มเหลวมาแล้วนะคะ คนที่ทำแล้วไม่ work มาแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากและจะทำให้เราเนี่ยก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเรามีคนคอยแนะทางให้เราว่าอะไรมันคือดีกว่านั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ สิ่งที่หนังสือสองเล่มนี้บอกเหมือนกันเลย แล้วก็ครูเกรซก็เห็นด้วยมากๆนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ในประเทศไทยของเราเนี่ย เราทำกันน้อยมาก สังเกตได้จากอะไรก็ตามที่เป็นกีฬาทีมชาติที่ต้องทำงานเป็นทีมนะคะ มีน้อยมากเลยที่เราจะเอาชนะได้นะคะ คนไทยเราจะมีจุดด้อยเรื่องนี้มาก นั่นก็คือเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะคะ ถ้าเราอยากจะมีประสิทธิผลมากในการทำอะไรก็ตามนะคะ การทำงานเป็นทีมนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ การที่เราเดินคนเดียว บางทีเนี่ยพละกำลังในบางส่วนของเรามันไม่เพียงพอที่จะทำให้เรา success หรือประสบความสำเร็จได้ในบางจุดนะคะ แต่การที่มีทีมมาคอยช่วยนะคะ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ใช่คิดแต่ว่าให้เขาช่วยอย่างเดียวนะ ครูหมายถึงว่า พอมีทีมแล้วนะคะ เราจะมีแต่ละคนจะมีจุดแข็งของตัวเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราทำงานเป็นทีมนะคะ มันสามารถทำให้ work อันนึงอ่ะมันประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายแล้วก็รวดเร็วกว่า หาทีมได้จากไหนบ้างนะคะ หาทีมได้จากคนที่มีความชอบด้านเดียวกันก็ได้นะคะ หาทีมได้จากคนที่มีความชอบคล้ายๆกันก็ได้นะคะ แล้วก็ทุกคนในทีมเนี่ยก็จะต้องมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำหรือว่าหาเพื่อนร่วมทางนะคะ เป็นเพื่อนที่พูดเรื่องเดียวกันนะคะ ลงมือทำแบบเดียวกันสนับสนุนกัน แบบนี้นอกจากจะเป็นทีมได้แล้วนะคะ ก็ยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันด้วย ดังนั้นยังไม่สายถ้าเราอยากที่จะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นลองทำตามคำแนะนำของหนังสือ2เล่มนี้ใน 3 ข้อที่ครูเกรซบอกนี้ดูค่ะ และถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมข้ออื่นๆนะคะ ที่หนังสือ2เล่มนี้บอกก็ลองไปซื้อไปหามาอ่านกันดูนะคะ